ฝันว่า
เออ
นอนอยู่ดีๆฝันไปฝันมาโอ้กูซื้อเลขซะบ่หาถึงรางวัลที่หนึ่งมาสั่น
มันเมืดนี่ลุงนาดเข้าไปยกแกงๆปะ
ใส่ละมองใดละมันแจ้ง
ข้างนอกพุ่น
โอ้ยนอนจะอยู่ใส่มันค่อย
เอาจับให้ข่อยน้ำเจ้า
อดตัว
เว้าไปบอกเดาไปจังซั่นละคันหามันเข้าก็ดีคันหามันบ่เข้าก็
อ๋อก็มาตามสัญญาตัว มาตามสัญญาน่ะ
ตามสัญญานั่นละ
มันสิออกมื้ออื่นนี่เนาะ
มาตามสัญญาตามนัด
ออกมือนี่แหละเลขอ่ะ
นะคะ ลุงนาดเล่าว่าเลขบ่ทันได้นิ่งแล้วเจ้าก็เลยว่าใกล้ๆมื้อก่อนค่อยมาเลขมันแล่นไปแล่นมาว่าติ
อืม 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 แมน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 
เป็นจังไดบาดนี่ มันนิ่งแล้วไป
เลขนี่ มันกัดเก้ามันก็ยังมาอยู่เก้ากับแปดมันก็ยังมาอยู่
อืม
บ่
อืม
เจ้าที่เพิ่นมาว่าจั่งใดบ่ย่าที่
บ่มาไก่เลยว่ะ
บ่
บ่มาไก่บ่มาหยังเลยเดี๋ยวนี้ จักเป็นจังไดหายไปไอติมเลยมาเที่ยเดียว
อืม
มือเพิ่นบ่มาหยังวะ คือบ่มาบุนี่ บ่ได้เลข <laughs> บ่ได้บ่มาบอกซะดอก <laughs> อยู่ผู้เดียวนอนผู้เดียวเนาะ
เออ
คือได้ยินว่าฝัน
เออก็ฝันสลึมสลือไปแน่นั่นล่ะถึงฝันถึงสลึมสลือไปแน่นั่นล่ะ
บ่
คนก็ได้
คือกึ่งหลับกึ่งฝันจังสิบ่กึ่งตื่นจังสิบ่
อืม อืมอืมอืม
มันเป็นจังได
ก็เสี่ยงเบิ่งแล้วเลขก็ได้ที่ฝันว่าได้นั่นก็ได้มันก็ยังยืนยันคำเก่าอยู่ มันก็ยังเก้ากับแปดก็ยังสิมาคือเก่า
อืม
เก้ากับแปดมาอยู่แล้วเก้ากับแปด
เก้ากับแปดนี่ติ
อืม
กอดข้อกันมากบ่
ครับ ก็ยังยืนยันอยู่เลขหลักเก่าคือเก่า95 96อยู่คือเก่า
อืม
ห้าตัวสามตัวบนนี่ก็ยังให้459อยู่คือเก่า459
สองตัว สองตัวเด้
สองตัวล่างนี่ ผมให้18 18
ค่ะ
18มันได้มาจังซั่นเด้มันได้มาแบบจังใดล่ะมันก็คือจัง เฮาสลึมสลือนี่มันแบบ
อืม
เฮาก็ เพราะมันบ่อยากไปหาดอกแต่ว่าห่างเที่ยมันก็มา ให้เฮามันก็เข้า
ค่ะ
ห่างเที่ยมันก็บ่เข้าแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวง ทุกคนก็เลยเนาะ
แม่นจ้ะ
มันก็แล้วแต่ฝัน แต่ว่าผมก็เป็นคน
มันก็แล้วแต่ดวง
ที่ฝันแม่นอยู่แต่ว่าผมหังบ่ใครซื้อเลขบ่ซื้อเลขดอก
อืมบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังว่าแต่พี่น้องถูก
อืม มักจนฉี่สิหยอดก็ยังบ่ซื้ออยู่
ขอให้มันเข้าตรงๆสามตัวเท่านั้นมื้ออื่นนี่
แต่ว่ามื้อนี้งวดนี้คือว่าสิซื้อ
วันนี้ก็ว่า โอ้ยมันอย่าให้ซื้อถงนั้นซื้อแล้วมันหนีเทียละแต้ม
บ่
อืม
อืม
ให้พี่น้องเพิ่นซื้อรถเนาะ
ให้พี่น้องเพิ่นซื้อซะ
อืม
ถือก็ได้ก็ลองเบิ่งเอา
ใช้ที่ว่าอันแม่ซี่เพิ่นมาหาอยู่ดูนี่บ่เจ้านอนอยู่นี่บ่
นี่ล่ะนี่ล่ะอยู่กระท่อมนี่ล่ะเพิ่นมายืนอยู่ปลายตีนนอนอยู่ข้าง
เออไป
นอกนี่
อืม
เพิ่นมา
อ๋อ
อืม
ยืนเว้าเสียงแหบๆคือจัง ห่วยผู้เฒ่าแม่นผีติเดี๋ยวนี้ว่าซั่นว่าจะเคยจังตื่นจังหยังดีนะสิหลับก็บ่หลับนะคือจังเป็นแบบอยู่ในพะวงพะวังอีหยังอย่างๆนี่ล่ะ
อืม อืม
อื
เมื่อเว้าอยู่ปลายปีนนี่ล่ะแวกแวกแวบแวบอยู่นี่เว้าเสียงแหบๆคือจังแมวฮ้องนี่แหมห่วยวะ
เป็นเสียงบ่ออก
เว้าเสียงผู้เฒ่าหลายเพิ่นเว้าบ่ออกเฮาเลยฟังยาก
โอ้
อืม
แอบแอบอยู่ห้วยวะมันเจ้าแม่นคนนี้มันผีก็ได้ดิว่าสิลุกขึ้นมานั่งคุยสนทนากับเราดีๆ
อืม
เราผัดหายไปซั่นเด้เลย
อืม
แล้วมันหายไป
รู้ความที่เราเว้าบ่
นั่นเนาะ รู้ความที่เราเว้าก็นี่ล่ะ
เราว่า
ก็จับเอานี่ล่ะก็จับเอาคำเราว่านี่ล่ะ
เราว่าจั่งใด
ก็นี่ล่ะไอ้ที่บอกว่าได้459นี่ล่ะเสียงแหบๆแห้งๆนี่ก็เลย
โอ
อืม
้
ก็95 96ก็เล่นไป สองตัวบนก็เลยแต่ว่าล่างนี่อยากให้มี1ติด18
สองตัวบน ตัวเดียว
มันก็มักอยู่ผมเคยบอกกับเจ้าแล้วผมบอกว่าให้1 1เนี่ยให้ซื้อตั้งแต่5ขึ้นไป15 16 17 18แต่ว่าที่ผมเดียวให้ผมเดียว18
อืม อืม
อืม
ขีดให้18
เดียวตัวเดียวจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เดียวตัวเดียว
อืม
18เลย
จ้ะ
ลองเบิ่ง
ผู้ฟังก็ฟังเอา
ผู้ฟังกับพิจารณาเอา
อืม อืม
เขียนต้นแล้วเนาะ
จังใดก็ได้ ครับ มันก็ จังใดล่ะมันก็
ให้เจ้าเขียนให้เจ้าเขียนตัวใหญ่ๆกว่าเก่าในเด้อบาดนี้เด้อ
ฮะ
เขียนให้แน่เด้อบ่มีมือเขียน
แม่นบ่เดี๋ยวนี้ มา
อืม
เอามาที่ล่ะเจ้าคือบ่เขียนให้ข่อยวะเขียนใส่ๆละบัดกระดาษบ่มี
เขียนตัวใหญ่ๆกว่าเก่าเด้อ นี่เด้นี่เด้
บ่
อืม
ที่ไปเปิดไป
ลองเบิ่งผู้เพิ่นมักเพิ่นก็มักเรียนเนาะ
อืม
แม่น
ก็อย่าเรียนหลายข่อยบ่มั่นใจปานใดข่อยมั่นใจข่อยสิบอกฮอดขายฮอด
เขียนเลขใหญ่ๆเด้อ
รถพุ่นน่ะเออ
เขียนตัวชัดๆ ชัดๆ
เขียนตัวใหญ่ๆตัวบักเอฟเลย
4 5 9 9 9 5 9 6นี่ละกันไว้เอา แล้วก็ล่างบัดนี้ ล่างนี่ มัก18นี่ละแฮงเลยเด้อ 18เนี่ย
อืม
อันนี้มักขีดวงกลมไว้ให้
เออสุดยอดเลย
เอาอยู่บ่อันกันไว้อยู่บ่17 16
อืมเขียนข้างกันมาพี่ก็ได้
1
อืม
6 1 6เอาเบิดแล้ว
นี่เขียนหมองช่องว่างเจ้าหลายๆอยู่พี่
เบิดหมองเขียนแล้ว ใส่มันเบิดหมองเขียนเลยที่บัดนี้
นี่เด้ก็ข้างมานี่ก็ได้ตัว
เอาโอ้ยมันมัก18ไปจะไปให้เขียนหลายตัวหลายเอาคันสิถือก็ถือซะ
เออเอามัก 18เอา 18ตัว
เออ
ให้เพิ่นฟังเอาตัว 16 17น่ะอืม
มันมักซ้ำนี่เนาะมันมักซ้ำนี่เนาะอย่าไปให้กันไปหลายหลายถกกันไปเพิ่นก็เบิดเงินซื่อๆเอาวันที่บ่
เอาเจ้าก็บ่เขียนวันที่เนี่ย จ้า
มา วันที่1บ่
จ้า
นั่นน่ะปากกาแดงคือบ่ให้เราวงกลม
1 1
มิถุนา
มิถุนาเนาะ มียอ
68
68เอานี่ละ
เอา เอาวงกลมวงกลม
วงกลมด้วยสีแดง
โอ้ยเนาะมันก็มีปากกาสีแดงก็บ่เอามาให้วงกลมให้เนาะ
วงกลมสีแดง
อืม
วงกลมก่อน
เออคอยเฮ็ดไปนั่นล่ะ
อย่าเฝ้า เวลายังมีเยอะอยู่ เวลายังเหลือเยอะ
เอานี่ละที่วงให้นี่ละมักหลาย
เดี๋ยวจับดีๆยายมันอยู่กระดาษ
ลองเบิ่ง บ่อยู่บ่เอา
เออตรง
อืม
ครับ
อยู่แล้วแม่นบ่บาดนี่
นี่ละตัวนี้ละครับลองไปพิจารณาเบิ่งกัน เต็มกันเบิ่งตามฝันตามหยังผมก็ตีออกมาได้จังซี่ละ
ค่ะ
ฝันก็เลย ก็ มาอยู่นี่หลังนี้ก็ให้ถือไปสองเที่ยแล้ว
บ่
นี่ครับนี่ก็เที่ยที่สามลองเบิ่ง
ค่ะ
ครับ
459
459 3ตัว
459นี่เป็นแมสซี่
ครับ
ผู้เฒ่านุ่งขาว
อืม
มาบอก ยังเว้าบ่ชัดเจนแม่นบ่เว้า
<laughs> ว่ามันเสียงแมวห้องเอารถ
บ่
สิลุกขึ้นมาเว้าน้ำบัดนี้ไปซ้ำ
อืม
อ่า
ค่ะ
ก็สิแม่นเจ้าที่เจ้าภูมิเพิ่นนั่นล่ะติเพิ่น
แม่น
อืม
มาหา เอานี่ละพี่น้องก็เลยไปพิจารณาเอาผู้มักก็เลย
เอา เดี๋ยวจับโซ่ไปหันละ ให้มันได้เวลาก่อน
เก้าหากัน บ่ต้องกลับเด้อ
ล่างมีตัวใดแน่ก่อ
มัก18แต่ว่า มัน18อะไรละรวดคันสิเอา16 17เพิ่นก็เบิดเงินหลาย
อืม
แต่ว่าคันอยากให้ซื้อ16 17 18เนี่ยถึง 19ถึง19แต่
อืม
เอา
ว่าผมบ่ให้ถึงผมให้18ไปเลย
อืม
แต่ว่าเป็นตะมา17 18 19อยู่
ครับข้างล่างหน้ามาแน่นอนครับหน้าข้างล่างนี่
อืม คือ
แต่ว่า
มาแน่นอน
บ่เขียนกันไว้เพิ่นบ่ แล้วจังไดย่านมันหลายบ่
มันสิหลายเพิ่นสิเสียเอานะ
อืม
โอ้
มันสิเสียหลายโพด
จ้า
ฟังเอาเองโลด
ครับฟังเอาเองเลย
แต่ว่าผู้กันออกมานี่กันว่ามัก18
มัก18ครับ19กาจะแทรกได้
ค่ะ
อืม
พิจารณาเอาเพราะวัน8มันกับเก้ามันมาแฮง
อืม
8กับเก้า ครับ
ไม่ธรรมดานะครับ
ถ้าวิ่งล่างให้ผมให้วิ่ง8วิ่งบนวิ่งเก้า
อืม
อืม
บนเอาคือบ่เขียนเอาเขียนวิ่งนี่แม่นเขียนเอาปากกาแดงเขียนเลย
เขียนอยู่บ่วิ่งก็ได้เดี๋ยวนี้ โอ้ยเอามา
วิ่งบน
วิ่งบนเนาะ
จ้าวิ่งบน 9
หาบ่ถือเดี๋ยวเนาะเอามันมักเด้ให้จังได
เอาวิ่งล่างบัด
ล่าง
วิ่ง
8ตัวเดียวครับ
ค่ะ
โคโลเลยเอา
เออจังสันล่ะ
ลองเบิ่ง
หาใส่บาทนี่เนาะ
หามีโศกมีอย่างอีกหามันแล้วแต่โศกแล้วแต่ดวงเขา ผู้เล่นก็ได้
เอาถ้ามักถ้าชอบก็จ้องค่อยเอาไปลงทุนแล้วเนาะ
ครับ
เอาผู้ใดบ่มักที่เราจับคู่ให้นะคะเราเลขวิ่งเราวิ่ง9บน วิ่งล่าง8หาใส่ เนาะ
ครับผมหาใส่เอา
ค่ะ
ได้เอาไปเป็นวิทยาทานเบิ่ง
ครับผม
มันเข้ากับเจ้าบ่ก็ค่อยพิจารณา
จ้า
ครับผม
โอเค
โอเคค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภ
พี่น้อง FC 5โชว์5หมันก็อย่าลืมนะครับ
ขอ
อยู่ผู้เดียวสดๆ <laughs> อย่าลืมน้ำซ่ากาแฟ
<laughs>
ครับผม
เอากดให้นะ